รับแจ้งเป็นด้านถนนสายริงไม่ อุปกรณ์ชนิดใด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแล้วทางศูนย์วิทยุกู้ภัยพนมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง กู้ภัยพนมสิบห้าสองสาม
พนม ตะวันออกศูนย์หนึ่งยี่สิบสามลิงทางหลวง
แจ็คไปที่สุดทิ้งระยะไว้หน่อยเผื่อรถน้ำเบรก เปิดเสียงไปแล้ว
หกสองแม็กแม็กถึงไหนแล้วแม็ก
ยี่สามมะขามหวานนี่แยกมะขามหวาน
ทราบทราบพี่เข้าลิงทางหลวงละ
วิวด้วยนะลายประปาหัวแดงบ้านจีวิวลองเปิดก่อนน้ำไหลเปล่า
ทราบทราบทราบตรงที่เราไปดับหญ้าแถวนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่เส้นนั้นเลย
โอ้ทุกส่วนเดี๋ยวสอบถามให้เป็น ไทยพนมสิบห้าสองสี่
แจ็คกดสวิตช์แถวล่างแถวที่สองหนึ่งสองสามหนึ่งสองอ่ะกดสองตัวหนึ่งกับสองอ่ะซ้ายจากซ้ายมือสุด หมดแล้ว
ยี่สิบสามด้านถนนลิงทางหลวง
หมดแล้วอ่ะสองตัว
เก็บที่ตำบลของสองดวงน้องไหน จุดสนามแช่โซนสี่จุดสนามแช่โซนสี่ที่หมายวอศูนย์ศูนย์นั้นเป็นยังโวกไม่ติด สิบห้าสองหก
ศูนย์สามยี่สามหมู่บ้านยี่สามหมู่บ้านกลุ่มควันระดับสี่ เหมือนกองวัสดุไงไม่รู้เลยอยู่ในป่าแป๊บนึง น่าจะกองวัสดุหรือเปล่า ดับเพลิงดับเพลิง ดับเพลิง
ฮะ
เขาเขาไม่เปิดเหรอ
ไม่เปิดนะผมมาถึงก็ปิดอย่างนี้เลย เขาแจ้งไปข้างในเลย
แจ้งมาแล้ว โทรหานายกก่อนโทรหานายกก่อน
มาถึงเขาอยู่อย่างนี้พี่กบ
โทรหานายก
ไม่รู้ว่าเปิดใจขอรู้ว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยว นายกเขาไม่ให้เข้าอ่ะนายก
เกทราบ ได้ย่าไอโลขนาดนี้มองไงอะ
อยู่วิ่งข้างลิงก์ เออไม่รู้
ซ้ายสุดท้าย
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมีรถมีรถคันสีแดงมาคันเล็กอีกคันหนึ่งแล้วรถดับเพลิงของอบตเราออกมา
เข้าได้ไหม
ขอให้เข้าเฉพาะเจ้าหน้าที่ครับพี่